บ วันนี้นะครับ บักหล่าไลฟ์สดสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับ จะจัดโปรกับสินค้าอะไรรอติดตามนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเซปต์แต่งชุดอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้สองทุ่มครึ่งเจอกันนะมาให้กำลังใจบักหล่าด้วยนะครับ ช่องไลน์ช่องนี้ช่องเดิมครับ อืมตึงเลยครับ
องสปป.ลาว เฮาสิเจอกันอยู่เวียงจันทน์นะคะ วันที่หกแต่เฮาจะเดินทางมื้ออื่นกะมี เอฟ ซี มีแฟนคลับที่เพิ่นเป็นแฟนคลับเฮาแล้วก็เคยมาร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลที่ซันจัดฟุตบอลไปนะคะ เพิ่นก็เลยเชิญแพรวกับซันไป ซึ่งครั้งนี้ก็จะมีน้องก้อยกับพี่บอยไปด้วย ก้อยบอยเพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่เพิ่นสิได้เจิมเพิ่นสิได้เจิมพาสปอร์ตนะคะไปสปป.ลาวเทื่อแรกพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งทั้งสปป.ลาวไผอยากมาเจอกันกะอยู่ที่เวียงจันทน์แต่ว่าสถานที่หนูก็บ่ได้รู้ว่าอยู่ตรงอยู่ตรงใดนะคะ อยู่ตรงใดอ่า เดินทางพรุ่งนี้แล้วก็เราก็เปิด vlog ไปด้วยใครอยากร่วมทริปกับเราก็ไปที่อ่าเพจนาริตะไลฟ์ได้เลยนะคะ ทุกคนคะมื้อนี้หนูจะมาบอกว่าโปรโมชั่นกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ หมดโปร หมดโปรเป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปีนี้ไม่ได้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้วนะคะ ซึ่งโปรนี้บอกเลยว่า คือไม่มีกำไรเลย เป็นเป็นโปรที่จัดให้แฟนคลับแฟนเพลงหรือลูกค้าได้เอาไปทดลองชิม ใครตุนได้ก็ตุนไปเลยนะคะ เป็นกาแฟจอยใครที่กินอยู่เป็นยังไงแน่นะคะ กินแล้วลงบออ่าคอมเมนต์ได้เลย ตัวนี้เป็นพราวคอฟฟี่นะคะ ซึ่งไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล อืม เป็นกาแฟจอย โปรนี้มื้อสุดท้ายแล้ว ท้ายสุดวันนี้นะคะ วันนี้ท้ายสุดเลย ไม่มีอีกแล้วโปรนี้นะคะในภายในปีนี้บ่มีโปรนี้อีกแล้วหนึ่งแถมหนึ่งเป็นโปรที่จัดให้ทุกคนได้เอาไปทดลอง ได้ลองกินเบิงอ่าใครที่ทานอยู่เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบบาทได้สองห่อสองห่อสองร้อยเก้าสิบบาท ปกติได้แค่หนึ่งห่อ แต่วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งสองห่อสองร้อยเก้าสิบบาท ใครจะเอารีบตุนเลยเพราะว่าวันนี้โปรวันสุดท้ายแล้วจริง ๆนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ให้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งกอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนเลยหนึ่งแถมหนึ่งสองแถมสองสามแถมสามสี่แถมสี่สิบแถมสิบร้อยแถมร้อยอ่าพิมพ์รหัสกอไก่เท่ากอไก่หนึ่งหนึ่งเท่ากับจำนวนได้เลย จะรับกี่ชุดก็แถมเท่านั้นเลยใครอยากตุนฟ้าวตุนค่ะโปรนี่มือนี้มือสุดท้ายปิดโปรไม่ขายโปรนี้อีกแล้วหลังจากวันนี้ไปจะเป็นราคาปกติห่อละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าผู้ใดพิมพ์ระบบหลุดว่าเป็นให้พิมพ์สนใจ หรือเคยซื้อกับตัวแทนท่านใดก็ไปซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ ทุกคน น้ำหนักไม่เยอะก็กินวันละซอง แต่ถ้าใครแบบน้ำหนักเยอะอ่าอยากลงหลายๆกะกินมื้อละสองซอง เช้าซองบ่ายซองได้เลยนะคะพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะคะ